ผมชื่อแจ็คนะครับ เป็นเจ้าของร้านณลาดกระบัง ก็ผมเป็นคนพื้นที่ที่นี่แหละครับลาดกระบังแล้วก็เราคลุกคลีกับตลาดเนี้ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเราได้เห็นความเป็นอยู่ได้เห็นวิถีชีวิตอะไรเงี้ยครับ
อ๋อคนที่นี่ อืม
เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดแล้วครับ มันทำให้
อืม
ทุกอย่างมันปรับตัวลงเงียบ ลูกค้าก็หายไปเยอะนะครับการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยก็
อืม
ซบเซา แต่ เริ่มประมาณ1 ปีแล้วครับ ก็เริ่มมีลูกค้ากลับมา เราอยู่ได้ด้วยเพราะเด็กนักเรียนคนในชุมชน ด้วยผมว่านะความคิดผมก็ตามยุคตามสมัยนะครับพอ
อืม
ท่านผู้ใหญ่ก็อายุมากขึ้นก็เลิกกันไปนะเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่สานต่ออย่างเงี้ยมันก็ทำให้ ไอ้สิ่งของพวกเนี้ยมันยังขาดหายไปจากตลาดอะแต่ก็เราก็ยังคงมี ศูนย์การเรียนรู้ของชุมชนโดยที่ ท่านประธานในชุมชนคนในชุมชนเงี้ยจัดกิจกรรมเวลานักท่องเที่ยวมาอย่างเงี้ยครับติดต่อมาอย่างเงี้ยคนในชุมชนก็จะไปสอนเช่นการทำว่าวทำขนม
อืม
ทำขนมจากกล้วย
ก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ ที่นี่อะครับมันผมชอบอย่างหนึ่งก็คือมันมีมนต์เสน่ห์ ของเขาอะครับใช่
อ๋อ
แต่รู้สึกดีนะครับได้มาอยู่ในชุมชนนี้อะไรเงี้ยก็ได้พัฒนา
อืม ก็คือมาเที่ยวตลาดเราก็สามารถที่จะเดินไปชมศิลปะ
ใช่ ศิลปะได้มันก็จะมี
วิถีชีวิตด้วยอะไรได้ด้วย
กิจกรรมให้นักท่องเที่ยวทำทั้ง
อืม
อาหารทั้ง วาดรูปทั้งกิจกรรมพายเรืออะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้ ที่เนี่ยมีเสน่ห์นะมีเสน่ห์แล้วก็ได้มาดูวิถี ชีวิตของชาวบ้านนะครับก็ที่นี่มันยังเป็นชุมชนอยู่อะครับมันไม่ได้ make ขึ้นมา
อืม
มันไม่ได้ make ขึ้นมาเพื่อการท่องเที่ยวอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันก็
อืมอืมมันเป็นเหมือนวิถีชีวิตจริงๆ
ใช่ครับ
แบบคนมาเที่ยวก็จะได้รู้สึกถึงแบบ
เออก็เหมือนไปบ้านอะกลับบ้านนะครับกลับบ้านกลับบ้านนอก
เออ เออเออกลับบ้าน
<chuckles> อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวอะครับให้ลองมาสัมผัสวิถีชุมชนตลาดเก่าหัวตะเข้เราอะครับ ผมว่ามันมีกิจกรรมอะไรที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยกลับไปแล้วมีความสุข
อืมฮีลใจนะบางทีเราเหนื่อยเราอะไรอย่างงี้นะ
แน่นอนแล้ว ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ได้เสพบรรยากาศเหมือนต่างจังหวัดผมว่ากลับไปอะมันก็จะ ท่านก็จะมีความสุขอา
มีพลังนะ
รู้สึกชอบบรรยากาศชอบเลยมันฮีลใจมากรู้สึกว่ามันผ่อนคลายมันแบบมันหายเหนื่อยอ่ะ พอทุกอย่างมันผ่อนคลายอ่ะ มันก็คิดนู่นคิดนี่ออกอ่ะมันช่วยในเรื่องของจิตใจดีมากเลย รู้สึกชอบครับ
ก็มีที่เนี่ยครับเรามี